สวัสดีครับ วันนี้ผม พามา โฮมสเตย์ครับบ้านริมเขื่อนศรีสาครนะครับ ตามภาพนะครับ อยู่แถวอำเภอสิรินธรนะครับ วันนี้เป็นวัน ธรรมดานะครับ เป็นวัน ธรรมดา นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาแนะนำนะครับ โอ้ห้องมีหลายห้องเลย สวยมากนะครับ สวยมากมาดูห้องแรกก่อนนะครับ เหมาะสำหรับพาครอบครัวนะครับ บรรจุได้ถึง สิบสอง คนนะฮะ ห้อง นี่สวยมากครับ โอเคครับ นี่ก็จะมีสองเตียงนอนนะครับ มีตู้เย็นมีตู้เสื้อผ้านะครับ โอเค มีคาราโอเกะให้ร้องนะครับ มีถังน้ำแข็งนะฮะ ครับ มีคาราโอเกะ น้ำแข็งก็สั่งได้นะครับ หรือเราจะซื้อเองร้านค้าอยู่ใกล้ๆ นี่ฮะ ชุดเครื่องเสียงนะครับ คาราโอเกะเปิดเพลงได้นะครับ มีที่นั่งกินข้าวได้
ยังใช่ไหม
นะฮะ ทาง
ยายกินไปไหน
โฮมสเตย์ก็จะมีทั้งหม้อข้าวนะ นะครับ
มันไปเช่าที่ไหน
มีที่ล้างจานนะครับ แล้วก็ มีเตาแก๊สนะครับ ก็จะเป็น ที่เก็บของ ครับนี่ก็จะมีห้องน้ำนะฮะ สะอาดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะชั้นสอง เมื่อกี้เราเห็นแล้วอีกห้องหนึ่งครับนี่ครับสระว่ายน้ำครับ นี่สระว่ายน้ำนี่ครับ นี่คือพี่ผมครับนะครับโอเคนะครับ โอเค นี่ก็จะมีอีกห้องหนึ่งครับขึ้นมานะครับ เมื่อกี้มีสองเตียงแล้วเนาะโอเคครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ <coughs> ตู้เย็นนะครับ นี่ก็มี ตู้เย็นนะทีวีนะครับ แล้วก็มีสองเตียงนี้แอร์เย็นครับแอร์เย็น นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกครับ แดดร้อนนะครับวันนี้ พื้นที่นะครับก็มีหลายๆโฮมสเตย์นะครับ แล้วแต่นะครับใครสนใจนะครับติดต่อ นะครับ ก็จะมีหลายโฮมสเตย์หลายชื่อร้านนะครับ เมื่อกี้สองเตียงนอนรวมเป็นสี่แล้วนะครับ ขึ้นมาอีกชั้นนะครับ มีที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศ นี่ครับนี่ ท้ายเขื่อนสิรินธรนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นขอบขอบนะครับที่ผมพัก โอเคมาอีกห้องหนึ่งครับ นี่ก็เป็นอีกสองเตียงนอนครับ โอเค ครับมีห้องน้ำ ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างนอกครับ เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเตียงนอนแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ครับมาดูอีกห้องหนึ่งครับหกเตียงนอน ห้องนี้นะครับ สวยครับเป็นไฮไลท์เขา เปิดเข้ามานะครับก็มีเตียงหนึ่งเป็นเจ็ดครับ มีทีวีมีตู้เย็นนะฮะ นั้นห้องน้ำครับ แล้วก็มีอีกห้องหนึ่ง นะครับมีแปดเตียงนอนนะครับรองรับได้ถึงสิบสองคนนะครับ ถึงสิบห้าคนเลย นะครับแอร์ นะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะฮะก็ อยากจะแนะนำลงนะครับ คนใดสนใจก็ติดต่อตามที่เห็นนะครับตรง หน้าที่ถ่ายครั้งแรกนะครับก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะครับชมวิว นะครับก็จะมีดาดฟ้าอีก โอเคครับ นี่ก็เป็นวิวบรรยากาศนะครับ มีการปักขายที่ด้วยนะครับ มีที่นั่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ก็น่าจะเท่าไหร่ บ่าย สองกว่าบ่ายสามนะฮะที่ผมมาอยู่ตอนนี้ร้อนมาก ถือว่าใช้ได้นะครับ ลองหาดูกันนะครับวันที่ผมมาวันนี้ก็ห้าพันถ้วนนะครับ ถ้าวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะประมาณ หกพัน นะครับ ลองติดต่อเจ้าของร้านดูนะครับมีหลายๆร้านนะครับ ครับ ก็คงจะแนะนำเท่านี้นะครับใครสนใจก็ลองติดตามเข้าเพจ นะครับพื้นที่อำเภอสิรินธรดูครับสวัสดีครับ